สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายค่ะอายุ 33 ปีค่ะ มาอยู่อังกฤษได้ประมาณ 2 ปีครึ่งแล้วค่ะ รู้จัก Kru Jane ทาง Facebook ค่ะ แล้วก็ก่อนตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าตัวเองภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แล้วก็อ่านไม่ค่อยออก แล้วก็ ไม่ค่อยมั่นใจในคำตอบที่จะไปสอบอะค่ะ พอมาเรียนกับ Kru Jane แล้วรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ Kru Jane สอนพวกให้จำ keyword ว่าพออ่าน keyword แล้วเรารู้เราต้องตอบข้อไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เร็วด้วยในการตอบ ผลไปสอบครั้งแรกคือผ่านเลยค่ะ ไม่ถึง 5 นาทีกับคนงงมาก คนในห้องสอบงงมาก คนคุมสอบก็งงมากอะ ค่ะ แล้วอยากแนะนำทุกคนที่มาเรียนนะคะ อยากมาเรียนกับ Kru Jane ขอ คนที่แบบไม่ได้ภาษาอังกฤษงูปลาปลาเหมือนต่ายค่ะ มาเถอะค่ะผ่านแน่นอนค่ะ รอบแรกรับรองค่ะ Kru Jane ใจดีมาก แล้วก็อารมณ์ดีสนุกค่ะ ห้องเรียนสนุกค่ะ ขอทุกคนผ่านทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ